ครับดิวดอกใช่ครับนี่เต็มเลยครับดิวดอก หมายถึงมองหากองเชียร์อยู่นะครับ ก็บอกว่าใครที่มีทายผลตอนช่วงก่อนที่เราจะแข่งนะครับ ถ้าทายถูกเนี่ยมี item code ให้ด้วย
อ่า
แต่ตอนนี้เราปิดรับทายผลไปแล้วนะครับเพราะว่าของที่เราให้เนี่ยเป็นชุดสวยๆด้วยนะครับในเกมเป็นระยะเวลาถาวร
ค่ะเพลงที่จะใช้ในรอบชิงนะคะจะเป็นเพลง Holiday ค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ครับ Holiday 104 BPM ครับเพลงที่ 4 เหมือนเดิมแรง 3 เหมือนเดิมครับ
เพลงเดียวรู้เรื่อง
ใช่ครับ
ค่ะ
มานะครับสำหรับเพลงสุดท้ายนะครับในวันนี้ระหว่างการแข่งขันระหว่างแพตตี้กับดิวดอก
ใช่ค่ะ
ใครจะเป็นผู้ชนะไป 3 นาทีนี้ตัดสินกันครับ โอ้โหตัวละครทั้งสองคนนี่คือแบบจัดเต็มมาก
ใช่
แล้วเปิดเพลงมาครับแพตตี้คูณ1ไปก่อนนะครับ
โอ้คูณสองแล้ว
แล้วคูณ 2ไปอีกนะครับ แล้วต่อไม่ได้ต่อคูณ3นะครับ ซึ่งเหมือนเดิมเราอยากเห็นดิวดอกเขา เครื่องเพลงหลังเนี่ยเขาจะมีเคล็ดลั่บของเขาหรือเปล่านะครับ
ใช แต่ว่าอันนี้มีโอกาสแค่เพลงเดียวคือต้องเอาเลยอ่ะ
ใช่เพลงนี้ต้องเอาเลยครับ
ใช่ต้องเอาเลยนะ
แล้วตอนนี้คูณ1ทั้งคู่ครับคะแนนยังไม่ห่างกันเยอะแล้วคูณ2กันทั้งคู่ด้วย โอ้โหไม่มีใครยอมจริงๆ
แล้วทั้งสองคนนี้คือคนที่คูณแปดทั้งคู่เลย
ใช่ครับสองคนนี้นี่จริงคูณ8มาทั้งคู่ด้วยในการแข่ง
ใช่ มีใครทำลายสถิติตัวเองด้วย
ใช่ครับ แล้วแพตตี้ครับตอนนี้ยังนำอยู่ 15,000 ครับแต่ว่าดิวดอกครับคูณ 1คะแนนยังห่างแค่
ดอกคูณหนึ่งตามมา
15,000 เหมือนเดิมยังไม่ไปไหน แดงได้ทั้งคู่แบบนี้ เราน่าจะได้เห็นคูณแบบหนักๆอยู่เหมือนกัน
อุ้ยแต่ทีนี้ลบแล้ว